I hope you're gonna be great. Trust me. สวัสดีครับ ได้ยินผมไหมชาคิดนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นป่านะครับ อันนี้เป็นห้ามจอดนะครับผม สวัสดีครับ ได้ยินผมไหม ผมชาคิดนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นป่านะครับ อันนี้เป็นห้ามจอดนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ บึ้นบึ้น ก็หลงป่าอยู่ตั้งหลายปีเนอะ เราแบบเกิดเป็นนายทหารอ่ะ เคยไปฝึกที่เกาหลีมา เกาหลีเหนืออ่ะ เกาหลีเหนืออ่ะ เกาหลีเหนือเจ้าอ่ะ เกาหลีเหนือเจ้า เกาหลีใต้นี้อ่ะ เคยไปฝึกทหารที่เกาหลีเหนือมาก็ ต้องพูดภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลีเนอะ 안녕하세요 저는 Chakrit Keaw 요 저는 하시미니 มันพูดไงวะ <laughs> กูว่ากูต้องไป take course ภาษาเกาหลีละ มาภาษาอังกฤษเหรอ Good morning everyone เฮ้ยฮัสเฟ มันพูดไงวะ <laughs> ผม Chakrit Keaw ครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ป่าละเมาะครับผม ไม่เราใส่เสื้อทหารนะสมัยตอนเป็นทหารอยู่ที่เกาหลีเหนือแบบจะพูดให้ฟังตอนนั้นตัด skinhead เลย ตอนนั้นแบบเขาให้ไปฝึกในป่าครับผมเขาให้เรียนวิทยายุทธวิดพื้นประมาณวันละ200ที10พื้นอ่ะ200ทีครับ วิ่งรอบสนามประมาณวันละ100รอบครับผมทำอย่างนี้ทุกวัน ฝึกเวลาฝึกจริงครับจะต้องถือปืนครับผม ถือปืนเข้าไปล่าสัตว์ปั๊บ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 จะมีอย่างนี้ไหม ในเกาหลีเหนือจะมีภูเขาครับ มีหิมะตกหนักมาก จะหนาวมาก เวลาหิวน้ำก็ต้องเอาอุปกรณ์ในเป้อะเอามาต้มน้ำแล้วก็กรอกใส่ขวดเก็บไว้ ใส่กระติกเก็บไว้ สมมติหิวใช่ไหมปืนเรามีเว้ยเรามีปืน เอาไว้ล่าสัตว์ เวลาเจอกวางยิงปุ๊บพอกวางตายปั้งเสร็จกวางตายก็ต้องเอามีดมาแล่เนื้อแบบแบกิวเลย ที่เกาหลีเหนือเขาฝึกกันอย่างนี้ครับผม ไปตอนเช้าแล้วก็กลับมานอน เพราะว่าถ้านอนข้างนอกอาจจะหนาวตายได้ครับผม เพราะว่า ถ้าหนาวตายได้เพราะว่าอุณหภูมิมัน-20 องศาหนาวตายได้ครับถ้านอนข้างนอกเป็นคนนะยังไงก็หนาวตายครับมันก็ต้องกลับไปค่ายเราก็ต้องออกไปลุยป่าอย่างนี้ทุกวันปีนเขาบางทีเราก็ต้องกางเต็นท์สนาม นอนหนาวมากอย่างวันนี้หนาวมากหนาวไม่เท่าเกาหลีเหนือที่ผมเคยไปฝึกหรอก วันนี้เป็นวันที่แบบพูดจริงๆนะเป็นวันที่แบบสบายๆเนอะอากาศดีแบบรู้สึกตื่นเต้นครับผม ตอนสมัยแบบ เป็นทหารเป็นพลทหาร Chakrit Keaw พลทหารเขียวเงี้ยพลทหารเขียวเงี้ยก็แบบ ฝึกอ่ะเป็นหัวหน้ากองร้อยหัวหน้ากองพันเลยอ่ะแบบใหญ่สุดอ่ะครูฝึกยังรู้จักกูอ่ะโอ้โหแบบเฮ้ยเวลากินแกงเขียวหวานนะให้กูแต่มะเขือไก่ให้กูนิดนึงตอนกูไปฝึกไอ้ปิมบอกว่าอะไรนะพลทหารนี่แม่งไปฝึกอ่ะไม่ได้ฝึกเหี้ยอะไรหรอก เขาให้เลี้ยงไก่ไม่ใช่ไอ้ปิมตอนกูอ่ะเขาให้ถางหญ้า <laughs> ไม่ต่างกันอีกกองเลี้ยงไก่ <laughs> เราก็พูดแซวๆกันดีแล้วเฮียรบกับใครวะเฮียสมัยเนี้ย มึงเอาปืนยิงบิตคอยเหรอ <laughs> สมัยนี้เขาสมัยบิตคอยแล้วบิตคอยอะไรนะคริปโตเคอเรนซีใช่ไหม XPG แล้วก็ BROK มีหุ้น2ตัวหุ้น XPG กับ BROK ที่ขึ้นแรงๆนะแต่มันเร็วมากนะ ที่น่าเล่นนะกำลังเล่นอยู่เหมือนกันเฮ้ยไม่ได้ผิดคอนเซ็ปต์ไม่ได้เรากำลังจะเป็นทหารตอนนี้เราอยู่ที่ป่าที่ประเทศไทยเป็นป่าแห่งหนึ่งในซอย107เป็นป่าถ้าทุกคนสังเกตเราไม่สามารถเข้าไปได้หรือมันเข้าไปได้วะ แต่เราอย่าเข้าเลยเราจะมีปัญหามอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เราขี่เข้าไปในป่า พอเราฝึกเสร็จกลางคืนเราก็ขี่ไปที่ บริเวณที่มีกะหรี่ปั๊บเยอะๆพอมีกะหรี่ปั๊บเยอะๆเสร็จปุ๊บเราก็จะ น้องเท่าไหร่ 2,500 พี่2 ชั่วโมง2 น้ำ2 น้ำพี่ไม่ไหวอ่ะน้ำเดียว 2,000 ก็ได้อ่ะ พี่เนี่ยพี่จะไปเลยเนี่ย น้องไม่ถูกใจอะไรพวกเนี้ยก็แบบนั่งต่อราคากัน แล้วคนที่อยู่ด้านหลังก็จะบอกว่า พี่เขียวผมเอาด้วยนะ มึงเงียบๆจริงๆ โทษครับ ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง เชี่ยหนักเลยโทษครับ ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2 นาฬิกา บ่าย 2 นาฬิกา45 นาที85 วินาทีองศาลิปดาที่85 5ลองจิจูดละติจูดที่ 0.1859 ละติจูดที่ 0.18772 มอเตอร์ไซค์มีน้ำมันไม่มีน้ำมันกำลังเสียเอาหินวางไว้เตรียมพร้อมที่จะโดนถล่มได้ทุกเวลาตอนนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงมากหนาวมากหิมะก็กำลังจะตกนี่ประมาณ หิมะก็จะตกในอีกประมาณ คิดไม่ออกแล้วอ่ะ <laughs> ตันคิดไม่ออก ไม่ได้อะไรเว้ย เขาเข้าบ้านก็เลยต้องพักแป๊บหนึ่งเขาเข้าบ้านก็ต้องพักแป๊บหนึ่งไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> พูดเยอะไม่ได้กูเขินเขินจริงๆเดี๋ยวเราจะกลับไปเพอเจอกันต่อละเขินเขินกูเขินนะ งง สถานการณ์เป็นพลทหารนะ สมัยตอนอยู่ป่าที่ประเทศเกาหลีเหนือเหนือนะเจ้า เหนือนะเจ้า เอ้ยต้องพูดภาษาเหนือ สวัสดีเจ้า เราเคยเป็นทหารที่เกาหลีเหนือนะเจ้า ตอนแล้วนะ เวลาเราเข้าห้องน้ำถ้าเป็นผู้ชาย ก็จะ ฉี่ก็คือยืนฉี่เลย แล้วก็ไหว้ขอขมา เพราะว่าอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ภูเขาบนเกาหลีเหนือไงหิมะอะไรพวกเนี้ย เวลากินน้ำก็ต้องไปตักน้ำที่แม่น้ำใช่ไหมแม่น้ำที่เกาหลีเหนือ มันจะมีแม่น้ำแล้วก็เอาค้อนพกค้อนอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าพกเยอะมากเหมือนโดเรมอนเลยเว้ยไม่ได้กระเป๋าหน้าท้องนะกระเป๋าหลังนะ <laughs> ปืนก็ต้องแบกนะเอาไว้ล่าสัตว์นะแล้วก็ยิงแล้วก็เคาะเคาะเคาะแล้วก็น้ำจากในน้ำแข็งมาเคาะเสร็จปุ๊บบางทีตกปลาทำไงตกปลาเรามีเบ็ดเบ็ดอีกแล้วเบ็ดยาวประมาณเนี้ยอยู่ในกระเป๋ามันเหมือนมันปั๊บปั๊บปั๊บได้ไงเหมือนขาตั้งกล้องอ่ะแล้วเราก็เบ็ดแล้วก็เอาหนอนหนอนอยู่ในกระเป๋าอ่ะพกหนอนด้วยตกปลาแบบอะไรพวกเนี้ยอุปกรณ์พวกเนี้ยมันอยู่ในค่ายนะค่ายที่เกาหลีเหนือนะเจ้าอ่ะก็แบบ ก็ดีอ่ะก็안녕하세요อ่ะก็ชิบุชิบิชิโอ ก็ดีนะแล้วก็แบบ สมมุตินะฉี่ก็คือฉี่ยืนฉี่ใช่ไหมผู้ชายก็รู้กันเนอะยืนฉี่แล้วก็ ล้างมือก็ ทิชชู่เปียกเช็ดสมมุติถ้าถ่ายก็หาจุดเหมาะๆแล้วก็ถอดกางเกงทั้งหมดเลยถอดรองเท้าด้วยนะ ถอดรองเท้าไม่ต้องถอดก็ได้ก็ใส่รองเท้าแหละถอดกางเกงไว้ข้างๆแล้วตัวก็อยู่นี่แล้วก็ปล่อยแล้วก็ทิชชู่เช็ดแล้วก็ทิ้งดังนั้นถ้าผู้หญิงก็คือฉี่ก็คือ ถ้าเอาสมมติล่นกางเกงลงมาอย่างเงี้ยตอนเรานั่งอ่ะนั่งยองๆอ่ะคือฉี่เรามันจะแบบ บางทีมันอาจจะเลอะกางเกงนะ ไม่รู้นะครับว่าแบบมันจะเลอะไหมแต่ไม่น่าเลอะหรอกเพราะ แต่ตอนที่มันจะเสร็จแล้วมันจะแบบมันจะเลอะกางเกงนิดนึง แล้วแต่ก็ต้องแล้วแต่ฝีมือแต่ถ้าคิดแนะนำว่าให้ถอดหมดเลยดีกว่าแต่เข้าไปกับเพื่อนไปแบบมีจังหวะเข้าห้องน้ำเป็นเวลาเป็นการฝึกวินัยในการเข้าห้องน้ำของทหารแบบเกาหลีเหนืออะไรพวกเนี้ยตอนเป็นทหารอะไรพวกเนี้ยแบบ คนเป็นเท่อะไรพวกเนี้ยแบบ เนี่ยดูดิยังมีคราบเลือดอยู่เลยอันนี้คราบแกงเขียวหวานที่กินเมื่อเช้า อันนี้คราบอะไรวะอันเนี้ย Code Army เนี่ยอันนี้จริงๆเลย Code Army Combat SEM 100% เป็น 50% cotton 50% nylon เป็นผ้า cotton กับผ้าไนลอน จุฬาโฮมาอินดัสทรีเป็นเสื้อจากอเมริกาแล้วก็ไปใช้ในเกาหลีเหนือคิดดูดิโอ้โหสมัยฝึกโอ้โหแบบคนมันแบบ โอ้โหคนมันใช้แต่ของดีๆของอเมริกาของเกาหลีของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยคนมันจะรวยครับแบบเคยฝึกทหารที่เกาหลีเหนือนะเจ้ามาคนแบบคนมันจะรวยก็แบบจะรวยสุดชีวิตอ่ะเดี๋ยวลองตะเบะดิฮัตตาฮัต เดด yes แล้วก็อย่างงี้ แล้วก็อย่างงี้ แล้วก็ยังไงต่อวะ เฮ้ยใบมะกรูดนี่ว่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ว่ะใบมะกรูดนี่นะถ้าสมัยก่อนนะเราสามารถเด็ดกินได้ทันที ใบมะกรูดนะถ้าตามสมัยก่อนนะเราสามารถเด็ดกินได้ทันที เราจะลองข้าจะลองเด็ดให้ดูแล้วลองกินเข้าไป แดกได้ก็เหี้ยแล้ว จะบอกอะไรให้ฟังนะกูยังฝาดปากกับใบมะกรูดอยู่เลย <laughs> ฝาดมากฝาดมากเลยและอีกอย่างตอนเป็นทหารนะได้รับเบี้ยเลี้ยงนะตอนอยู่เกาหลีเหนือได้เบี้ยเลี้ยงทุกเดือนนะครับผมข้าวฟรีของฟรีหมดเลยอยู่ในนั้นก็คือเหมือนไม่ได้ใช้เงินเลยอะกินฟรีอยู่ฟรีอ่ะเป็นตามรัฐบาลเกาหลีเหนือของคิมจองอึนอ่ะ คิมจองอึนท่านคิมจองอึนอ่ะที่อ้วนๆแล้วก็ชอบไว้เซ็ตผมอ่ะแล้วก็ตัดผมทรงนักเรียนแล้วไว้ผมข้างบนเยอะๆก็ไม่รู้นะเขาชอบทรงนี้มากเลย <laughs> แต่สำหรับกูนะกูมองว่าเขาเท่นะถ้าเขาตัดทรงอื่นเขาจะไม่เท่จริงๆนะ จริงๆสำหรับเขานะเพราะผู้หญิงรู้ไหมถ้าคิมจองอึนเป็นไปอยู่ประเทศจีนรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้น คิมจองอึนสมมุติเขาเป็นดาราเป็นแบบเล่นเป็นเจ้าพ่อมาเฟียที่ประเทศจีนหรือเป็นนักธุรกิจใหญ่นะมึงรู้ป่ะคิมจองอึนอ่ะ ถ้าคิมจองอึนอ่ะ มึงรู้ไหมว่าที่เมืองจีนอ่ะผู้ชายหุ่นอย่างคิมจองอึน ไว้แล้วไว้ผมแบบเซ็ตผมอย่างนั้นอ่ะ คือแบบ ผู้หญิงจีนชอบมากชอบผู้หญิงจีนชอบมากไม่ก็ผู้ชายหล่อแห้งๆหน้าแจ๊กๆหล่อแห้งๆสูงๆหน้าหล่อๆผู้หญิงจีนก็ชอบ ไม่ก็เข้มๆหน่อยแต่ที่ชอบที่สุดผู้หญิงจีนจะชอบผู้ชายอ้วนๆแบบคิมจองอึนนี่คือแบบ คือเสน่ห์แรงอ่ะคือแบบ คือมึง กูว่าเขาหล่อนะเว้ย อันนี้จริงๆกูมองว่าเขาหล่อนะ คิมจองอึน handsome กูมองว่าเขาหล่อนะเว้ยจริงๆนะเว้ยหน้าเขาแบบ มึงคือถ้าเขาไปอยู่มึงรู้ป่าวว่ามีคนอ่ะมีคนเมกาที่เป็นอะไรลูกคนจีนอ่ะอ้วนๆอย่างนั้นอ่ะตัดอ้วนๆอย่างท่านนะตัดผมทรงนั้นอ่ะกูบอกเลย หล่อแบบพูดไงดีวะมันเป็นสไตล์อ่ะแบบมันเหมือนกับเขาสร้างสไตล์อ่ะเขาสร้างแบบ character แบบเขาจะต้องตัดผมทรงนั้นไม่งั้นเขาจะไม่เท่แล้วเขาต้องเซ็ตผมด้วยนะแต่เขาลองเอาผมลงดิอาจจะเฟี้ยวกว่าก็ได้ใครจะไปรู้โอ้โหเยอะแยะจะตาย คนแบบคนมันจะมีคลาสในการแบบ บอกแล้วคนมันหล่ออย่างเงี้ยหัวหน้ากับลูกน้องหล่อหมดแต่กูก็เป็นหัวหน้าเหมือนกันสบายลูกน้องเป็นร้อยตอนไม่ได้โอ้โหแบบ โอ้ชงใหญ่เลย <laughs> ชงเรื่องทรงผมอย่างเดียวนี่กูนอกเรื่องไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอ กูยังฝาดปากอะกับใบมะกรูดอยู่เลย <laughs> ฝาดปากรับซื้อได้ อันนี้มีเอาผาดนะเอาผาด7211 211ได้เลข211 842 84แล้วก็41โหแบบโหได้หลายเลข ถามว่า ทำไมกูคุ้นหน้า เปล่า อ๋อนึกว่าเด็กเก่า <laughs> เด็กเยอะเด็กเยอะ คนนั้นแบบหน้าตาดีมาจากเกาหลีอ่ะอันยองอาเซโยอ่ะซาลังเฮโย ซาลังหนือนาตา คีมีเนตันนาแบบคนมันแบบ ไอ้เชี่ย แบบเคยไปฝึกทหารแบบ กับท่านคิมจองอึนอะไรพวกเนี้ยเกาหลีเหนือนะเจ้าอ่ะก็โอเคอ่ะ นี่แบบมั่วหมดเลยนะเนี่ยไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลย มึงว่าคนดูได้อะไรอย่ากลัวเนี่ยมั่วหมดเลย I like Kim Jong Un hairstyle but I don't wanna cut. <laughs> That's not my type. This is my style. Yes. Yes I do. Yes, yes. ร้อนร้อน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแม่งมั่วไปหมดละร้อนมากอากาศร้อนมาก ร้อนมีลมนะแล้วก็มีแดด That has a wire and had a sunshine ไม่รู้อากาศมั่วหมดเดี๋ยวมีลมเดี๋ยวมีแดดก็เดี๋ยวจะบอกทุกคนว่า ไปละบ๊ายบาย